สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษ เราจะเรียนเรื่องของ Save the Earth นะคะคือการปกป้องโลกของเรานั่นเอง หลักในการปกป้องโลกของเรานะคะ มีหลัก 3R ค่ะ R แรกก็คือ reduce นะคะ reduce คือการลดการใช้ การใช้น้อยเท่าที่จำเป็น หรือการลดสร้างของเสียนั่นเองค่ะ R ที่ 2 ค่ะ คือ reuse reuse คือการใช้ซ้ำหลาย ๆ ครั้ง เพื่อยืดอายุการใช้งาน และใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นค่ะ R ที่ 3 ค่ะ คือ recycle ค่ะ คือการแปรรูปมาใช้ใหม่ เช่น การนำขยะคงรูปที่ย่อยสลายได้ยาก เช่นแก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติก ไปผ่านกระบวนการผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่นะคะ หรือการนำน้ำทิ้งที่ผ่านกระบวนการบำบัดกลับมาใช้ใหม่ในโรงงานนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนะคะ คุณครูมีคำศัพท์มานำเสนอพวกเราดังนี้ค่ะ คำแรกคือคำว่า rubbish ออกเสียงตามคุณครูนะคะ rubbish แปลว่าขยะมูลฝอยค่ะ กระป๋องที่ใช้แล้วเราเรียกว่า used can used can ขวดที่ใช้แล้วนะคะ เราเรียกว่า used bottle used bottle ส่วนถังขยะนะคะ เราเรียกว่า bin ค่ะ ถุงพลาสติกที่ใช้แล้วนะคะ เราจะเรียกว่า used plastic bag used plastic bag กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์เก่านะคะ เราจะเรียกว่า old newspaper old newspaper อันนี้คือโลหะนะคะ อย่าหลงนะ อันนี้เราเรียกว่าโลหะนะคะ หรืออกระป๋องที่ทำด้วยโลหะนะคะ เราจะเรียกว่า used metal used metal ต่อไปค่ะ กระดาษที่ใช้แล้วกระดาษเก่านะคะ เราจะเรียกว่า old paper old paper แก้วน้ำที่ใช้แล้วนะคะ เราจะเรียกว่า used glass used glass และอันสุดท้ายค่ะก็คือ plastic plastic เมื่อเด็กๆหัดท่องคำศัพท์ได้แล้วนะคะ ลองมาทำใบงานแรกกันดูค่ะ ใบงานแรกนะคะ เขาบอกว่า look and find the words ดูรูปภาพนะคะ แล้วจากนั้นมาหาคำศัพท์ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมกันค่ะคำรูปแรกนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปแรกเป็นรูปอะไรเอ่ย ถังขยะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณครูสอนคำศัพท์ไปแล้วว่าถังขยะในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า bin นะคะ เด็กๆลองหาดูสิคะว่า bin สะกด B I N bin อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่นี่นะคะคำว่า bin b i n อ่านว่า bin แปลว่าถังขยะนะคะ รูปที่2นะคะเป็นรูปกระดาษที่ใช้แล้วนะคะ รูปที่ 3 เป็นรูปกระป๋องที่ใช้แล้ว รูปที่ 4 เป็นรูปขยะมูลฝอยนะคะ รูปที่ 5 เป็นรูปแก้วน้ำที่ใช้แล้วนะคะ รูปที่ 6 เป็นรูปของ หนังสือพิมพ์เก่านะคะ รูปที่ 7 เป็นรูป ถุงพลาสติกที่ใช้แล้วนะคะ รูปที่ 8 เป็นรูปของกระป๋องโลหะนะคะ สิ่งของที่ทำจากโลหะนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายเป็นรูปขวดน้ำนั่นเอง เมื่อเด็กๆหาคำศัพท์ได้แล้วนะคะ ก็มา ดู แบบฝึก B นะคะ Instructions เขาบอกว่า choose the words in the table above to complete the sentence นะคะ เลือกคำศัพท์จากตารางด้านบนนะคะ มาเติมคำในประโยคให้เหมาะสม ประโยคแรกเขาบอกว่า we put rubbish in the we put rubbish in the เราจะทิ้งขยะมูลฝอยลงในอะไรคะ ลงในถังขยะ จากนั้นให้เด็กๆนำคำว่า bin นะคะ ที่แปลว่าถังขยะ มาเขียนลงในข้อที่ 1 ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เขาบอกว่า we read the เราจะอ่านอะไรคะ อ่าน newspaper นะคะ ก็ลองเอาคำศัพท์ที่ อ่านว่า newspaper มาเขียนนะคะ We write on เราจะเขียนบนอะไรเอ่ย กระดาษใช่ไหมคะ We buy food or drinks in a จุดจุดจุด เราจะซื้ออาหารกระป๋องและเครื่องดื่มที่อยู่ในกระป๋องนะคะ อาหารกระป๋องและเครื่องดื่มกระป๋องนะคะ ข้อที่ 5 We buy water or other drinks in a bottle นะคะ water น้ำก็ต้องอยู่ในขวดนะคะ At the market we buy things and put them in a plastic bag นั่นเองนะคะ plastic bag ลองหาดูนะคะว่า plastic bag เขียนยังไง เมื่อเด็กๆทำใบงานที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ มาดูใบงานที่ 2 ค่ะ เป็นการแยก ขยะต่างๆนะคะ ออกจากกันนะ มี ถังแรกนะคะก็คือ cans ถังขยะที่ไว้ทิ้งกระป๋องนะคะ ถังขยะที่ 2 ก็คือ paper paper ก็คือกระดาษนะคะ ถังขยะที่ 3 ก็คือ clothes นะคะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆ ถังขยะสุดท้ายนะคะก็คือ bottles ขวดนะคะ ทีนี้มาดูค่ะคำศัพท์ที่เด็กๆจะต้องเติมลงไปในแต่ละถังเนี่ย คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้นะคะ ถังแรกก็คือ use can ก่อนนะคะ use can can ก็คือ use cans กระป๋องที่ใช้แล้วนะคะ ส่วน paper ก็จะเป็น use paper นอกจาก use paper แล้วก็ยังมีอะไรที่ทำจากกระดาษอีก use newspaper old book old magazine old paper bag นะคะ ถุงกระดาษแบบนี้เป็นต้นนะ clothes นะคะ เครื่องแต่งกาย เช่น old jacket เสื้อแจ็คเก็ตตัวเก่านะคะ เสื้อแขนยาวเก่า หรือจะเป็น old shirt ก็ได้นะคะ old skirt จำเครื่องนุ่งห่มที่เราเคยเรียนได้ไหมคะ นำคำศัพท์เหล่านั้นมา แล้วเติมคำว่า old ด้านหน้านะคะ ก็คือของเก่าๆต่างๆที่เราจะนำมาทิ้งนะคะ ถังขยะสุดท้ายอะค่ะ ก็คือ bottles นะคะ ขวด สิ่งที่คุณครูนำมาทิ้งก็คือ used plastic bottle ขวดพลาสติกที่ใช้แล้วนะคะ เด็กๆอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของ used glass bottles ก็ได้นะคะ ลองทำดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกแรกเสร็จแล้วนะคะ มาดูแบบฝึกต่อไปค่ะ ก็คือ sentence about rubbish and bins นะคะ คือการแต่งประโยค write three sentence นะคะ ให้เขียนประโยค 3 ประโยคนะคะ เกี่ยวกับขยะมูลฝอยแล้วก็ถังขยะที่เรานำไปทิ้งนะคะ โดยใช้ประโยค I have got a แล้วตามด้วยขยะที่เรามีนะคะ แล้วก็ประโยคที่ 2 ก็คือ I will put it in the ตามด้วยชนิดถังขยะที่เราจะนำขยะไปทิ้งนั่นเอง ลองดูข้อแรกนะคะ ในตัวอย่างเขาบอกว่า I have got a used spray can ฉันมีกระป๋องสเปรย์ที่ใช้แล้วนะคะ I will put it in the cans bin ฉันก็จะนำไปทิ้งในขยะที่เป็นถังขยะกระป๋องนั่นเองนะคะ ข้อที่1นะคะ คุณครูยกตัวอย่างโดยที่ไม่ได้ใส่คำศัพท์ให้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะได้ดูได้ง่ายว่าเด็กๆจะต้องเขียนประโยค I have got a แล้วเลือกชนิดของขยะมาเติมนะ เลือกชนิดของขยะมาเติมเอง เช่นคุณครูอาจจะใช้ I have got a used paper ฉันมีกระดาษที่ใช้แล้วนี่คุณครูเอาตรงนี้มาเขียนในช่องนี้นะคะ I have got a used paper จากนั้นคุณครูจะนำไปทิ้งค่ะ I will put it in the อะไรคะ paper Bin นะคะ paper นำคำว่า paper มาเขียนแล้วตามด้วยคำว่า bin นะคะ ใบงานของครูไม่ยากนะคะ ถ้าเด็กๆสงสัยตรงไหนนะคะ ให้สอบถามไปที่คุณครูประจำชั้นนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นเนี่ยจะมาสอบถามที่คุณครูประจำวิชาอีกทีนึงนะคะ แต่คุณครูขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำใบงานของคุณครูให้เต็มที่ก่อนนะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง Save the Earth นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นรอติดตามนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ